สวัสดีครับ ผมชื่อนายสราวุธยอดจิตนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูนวัตกรรมนะครับในการชาร์จแบตโทรศัพท์โดยใช้พลังงานลมนั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ว่ามันทำกันยังไงนะครับ วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นแรกก็จะต่อพัดลมนะครับเข้ากับตัว มอเตอร์นะครับ โดยมอเตอร์เนี่ยก็เมื่อมันหมุนเนี่ยก็เปรียบเสมือนไดนาโมก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ โดยเราจะนำมอเตอร์ 2 ตัวเนี่ยมาต่ออนุกรมด้วยกันนะครับ เมื่อต่ออนุกรมกันเสร็จแล้วก็จะสามารถได้พลังงานจากการที่พัดลมหมุนนะครับ ก็จะได้เป็นพลังงานไฟฟ้า และนำพลังงานไฟฟ้าที่ได้มาใส่เข้าไปใน ฮับ USB นะครับ และเราก็สามารถต่อฮับ USB เนี่ยเข้ากับโทรศัพท์ และสามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นั่นเองครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับ ว่านวัตกรรมตัวนี้ทำกันยังไงนะครับผม ต่อไปก็จะไปดูวิธีการใช้งาน แล้วก็ไปดูกันว่านวัตกรรมตัวนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้จริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ต้องมีแหล่งกำเนิดลมนะครับ เพื่อที่จะทำให้ใบพัดไดนาโมของเราหมุนนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับผม และเราก็ต้องคำนึงถึงระยะระหว่างใบพัดของพัดลมนะครับ แล้วก็ใบพัดของไดนาโมว่าอยู่ในจุดที่เหมาะสมหรือเปล่า ถ้าเหมาะสมแล้วต่อไปนะครับ เราก็ต้องไปดู ที่ตั้งของโทรศัพท์เรานะครับ ว่าอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าสามารถดู YouTube หรือว่าคลิปวิดีโอได้หรือเปล่านะครับ ถ้าอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้ว เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดพัดลมเพื่อที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ไประหว่างที่ เพื่อนๆเนี่ยกำลังตากพัดลมได้เลยครับ สรุปนะครับ นวัตกรรมตัวนี้ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในที่ร่มเป็นหลักนะครับผมจะใช้งานโดยมีแหล่งกำเนิดเนี่ยเป็นพัดลมเป็นหลักเนื่องจากตัวนวัตกรรมเนี่ยมีการออกแบบฐานในการจับโทรศัพท์ ฐานในการวางพัดลมไดนาโมเนี่ยอยู่ในแนวราบนะผมต้องตั้งในแนวราบเท่านั้น จึงเหมาะกับการใช้งานกับพัดลมเป็นหลักนะครับผมโดยวิธีการใช้งานเนี่ยก็จะเหมาะสมกับการที่เพื่อนๆเนี่ยใช้ในการนอนหรือว่าเล่นโทรศัพท์ไประหว่างที่เพื่อนๆกำลังตากพัดลมนั่นเองครับผมไม่เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานในประเด็นอื่นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ